มาเที่ยวสกายวอล์กอำเภอแม่สายกันนะครับ รถใหญ่สามารถเอาขึ้นไปข้างบนได้เลยเนาะ รถส่วนตัวแต่ก็มีรถไฟฟ้าขนส่งตลอดเนาะ
ต้องเสียไขมันกัน
มีคันได
เดี๋ยวยางลงมาเอากัน
เดินเลยวะ
ไม่ต้องกลัวถ้าจะเดินตลาดก็เดินลงมาเอาแล้วก็เดินกลับไปหารถที่คน
มีมีสายสลิงขี่ไหมพี่เคย
ไม่ต้องมองหน้า
ไม่มีอ่ะ
เดินเหมือนกันทุกคนออกกำลังกายหน่อย
อยากขี่สายสลิงอ่ะ
ขี่ทำไมไม่น่ากลัวเหรอ
ไม่สนุกมากอยากขี่ น่าสนุกกว่า
ต้องเหยียบคันเร่งเลยปล่อยมันโฟวินอ่ะ
โอ้มันเร่งเองเนาะโอ้ยมันขึ้นเอง
จำได้ว่าตอนนั้นไป
สบายมาก
โรงเรียนชวนไป
ที่นี่เหรอ
เคยขับสบายมากนะเอารถเอารถขึ้นสกายวอล์กแล้วสกายวอล์กอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย
แต่ตอนนั้นมี
ชมวิวนำกันเด้อท่านผู้ชม
กับ
ผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe
เป็นภาษา ภาษาต้นไม้ ไทยเนี่ยตามต้นไม้ไม่เลยไม่ได้นะต้นไม้
เบิ่งสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของจังหวัดเชียงรายเนาะ อยากเห็นในแนะนำมาเด้อโอ้วิวงามหลายเนาะท่านผู้ชม วิวงามหลายโอ้ย
เราดูของเราต้องท้องอยู่แล้ว
จุดชมวิวสกายวอล์ก
ข้าม
อำเภอ แม่สายจังหวัดเชียงรายสวยมาก
เข้าแล้วจะไปถึงไหน
โอ้เป็นสถานที่สูง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของแม่สายเนาะสวยมาก
อ้อมลงอย่างเดียวกันตัวเอง
จุดชมวิวเนาะอยู่ข้างเทิงเป็น
เอาขึ้นข้างบนไม่ได้เหรอตัวเอง
ตู้กระจก ตู้กระจก
ไปทางนู้นไม่ได้เหรอ สรุปแล้วลง
ต้องได้ต้องได้เดิน
ถ้าไม่มีที่จอดก็ผากไปที่บัสแล้วก็เดินขึ้นบันได
ต้องได้เดินขึ้นอีก
มองหน้าแม่
มีคนเยอะอยู่เนาะขนาดเที่ยงเที่ยงเนาะเกือบเที่ยงแล้ว ยังมีคนเดินเยอะเลย เสียเสียจักบาทสี่สิบบาทพี่
หมุดหา
สี่สิบห้าสิบบาท
อ๋อตอนนี้บ้าน อ๋อไม่ได้นะเสา
เออได้ได้นี่ พอดีได้ อ๋อถึงที่จอดรถกันเนาะ
เดี๋ยวกี่บาท ลาวจักบาท แล้วก็เพื่อนกัน
ปลดยังไงเออ ใจแล้ว
เปิดตั้งไม่
เห็นไหมไม่ออก
เอาโทรศัพท์ไปไม่ต้องเลยแก
โอเค เออพี่เคยเอาไปแล้วสกายวอล์กอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย แต่เราจอดอยู่ข้างล่างนะแต่เราเดินขึ้นไปถึง ติดตามนำกันเด้อท่านผู้ชมผู้ใดเข้ามาเที่ยวแล้วก็เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เด้อ จุดชมวิวของอำเภอแม่สาย อันนี้ท่าขี้เหล็กบ่ ปีตัวนี้เป็นท่าขี้เหล็กแล้วบ่ตั้งนี้ พม่าแล้ววะ มีคนอยู่ข้างบนนะ
จะลนไปทางไหนใกล้กว่าเนาะ
โอ้พันใด
ไปเร็วๆพี่เอาน้อง
วันนี้พาตัวเล็กมา มาเดินเล่นสกายวอล์กนะ
สกายวอล์กเห็นจ้ะกะ
สกายวอล์ก
สกายวอล์ก
สกายวอล์กหรือสกายวอล์กอันเดียว <laughs> มันจริงเลย ทักทายสบายดีเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นำกันยาวๆ ไปเลยลุย